สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องการหาหรมและครนโดยการแยกตัวประกอบนะครับตัวทฤษฎีบทก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเกี่ยวกับการคำนวณซึ่งเหมือนเดิมไม่ต้องตกใจภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมแปลให้ฟังอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับนักเรียนที่อยู่ใน Google Classroom เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับโดยผมแจกไว้แล้วนะก็คืออันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเอกสารนะครับส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ใน Google Classroom แล้วแวะมาดูนะครับก็สามารถซื้อหนังสือได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะครับก็อันนี้ก็คือทฤษฎีบทอันหนึ่งที่อยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับอันหนังสือเขียนเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับดังนั้นก็ถ้าจะซื้อก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษให้เป็นนะครับอ่า โอเคอ่าก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมขอทบทวนจาก คลิปแรกก่อนนะครับว่ามีอะไรอย่างรวดเร็วก็คือ อ่าผมบอกไปแล้วว่าการคำนวณหรมและครนเนี่ยมันมีทั้งหมดสามรูปแบบที่เราจะเรียนกันในคอร์สนี้นะโดยในคลิปแรกผมพูดถึงความหมายแล้วก็นิยามของหรมและครนไปแล้วแล้วก็แสดงตัวอย่างการคำนวณหรมและครนโดยใช้นิยามนะครับดังนั้นในคลิปนี้ก็เลยจะเป็นการคำนวณหรมและครน โดยใช้การแยกตัวประกอบนะครับโอเค ก็เข้าเรื่องต่อนะครับสรุปนี่คือคลิปที่สองแล้วนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะรู้ทั้งความหมายนิยามการคำนวณหรมและครนโดยใช้นิยามมาแล้วนะครับตอนนี้เรามาอัปเกรดการคำนวณให้มันเร็วขึ้นนะครับก็คือเราจะคำนวณโดยการแยกตัวประกอบทฤษฎีบทตรงนี้นะครับบอกว่าอย่างนี้ก่อนอื่นก็คือเราก็แยกตัวประกอบของ A ออกมานะครับเป็นผลคูณของจำนวนเฉพาะนะเดี๋ยวจะทบทวนให้ว่าแยกตัวประกอบยังไงนะครับเผื่อคนลืมการแยกตัวประกอบสมัยม.ต้นมาแล้วเนี่ยนะเอาเป็นว่าตอนนี้สมมติไม่ลืมก่อนนะก็แยกตัวประกอบ A ออกมานะครับแล้วก็แยกตัวประกอบของ B ออกมา หลังจากนั้นเนี่ยข้อสองตรงนี้นะครับบอกว่าหรมคืออะไรนะครับอันนี้อันนี้คือหรมนะอันนี้คือครนนะครับ greatest common divisor กับ least common multiple นะครับอ่าหรมนี่คือสัญลักษณ์ของหรมนะครับหรมออกมาเป็นยังไงก็บอกว่าก็เป็นพวก พี ไอ ยกกำลัง ดี ไอ นะ โดยที่ ดี ไอ ตัวเนี้ยนะครับเป็นค่าน้อยของ เอ ไอ กับ บี ไอ นะครับส่วนครนคืออะไรนะครนก็คือเป็น พี ไอ ยกกำลัง เอ็ม ไอ เหมือนตัวเนี้ยนะครับ พี ไอ เหมือนกัน อ่า เอ็ม ไอ คืออะไรก็เป็นค่า ค่ามากของ เอ ไอ กับ บี ไอ นะ maximum อย่างนี้นะ อ่าก็ยังไม่ต้องตกใจนะอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้ไงนะเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่า เดี๋ยวผมพูดซ้ำอีกรอบก่อนนะครับก็คือก่อนอื่นเราแยกตัวประกอบของ A เราก็แยกตัวประกอบของ B นะครับแล้วเราก็ใช้สูตรนี้ก็คือหรมก็จะเป็นพวกจำนวนเฉพาะยกกำลังค่าน้อยนะครับระหว่างเลขชี้กำลังสองตัวนี้ส่วนครนนะครับก็จะเป็นจำนวนเฉพาะยกกำลังค่ามากนะครับของเลขชี้กำลังสองอันนี้นะมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จงหา หรมกับครนนะครับ เมื่อกำหนดมาสามแบบนะ ก็ทำข้อแรกก่อนแล้วกันนะครับ ในข้อแรกนี่ก็คือเป็นตัวเลขแบบง่ายๆนะ เราก็สามารถแยกตัวประกอบในใจได้เลย หรือว่าก็แค่ไล่ไล่นิดเดียวก็เสร็จเนี่ย ก็คือ สองร้อยสี่สิบ ก็มันมีศูนย์แล้วก็มันก็คูณสิบละแน่นอนนะ แล้วยี่สิบสี่ก็แปดคูณสามก็ ก็ท่องได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เราก็ท่องไปเลยนะ แปด แปดก็คือสองกำลังสามนะครับ สาม แล้วก็ห้าคือสองคูณห้า พอรวมกันก็จะเป็นสองกำลังสี่คูณสามคูณห้านะ นะก็เอาตัวนี้รวมกันเนี่ยเป็นสองกำลังสี่ แล้วก็สาม ห้ารอบไป ต่อไปนะครับ สามร้อยหกสิบ บ้างนะ เหมือนเดิมผมตั้งตัวเลขให้มันง่ายอยู่แล้ว ก็เป็น สามสิบหกคูณสิบ นะครับ อ่า หก หก สามสิบหก นะครับ อ่า หก ก็คือสองคูณสามนะ ก็เลยเป็นสองกำลังสองคูณสามกำลังสองเนาะ เพราะมันมีหก สองตัว แล้วก็ห้า ก็คือ นะ รวมกันนะ สิบ ก็คือสองคูณห้าเนี่ย ก็รวมกันก็เป็นสองกำลังสามคูณ สามกำลังสองคูณห้า อ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็สรุปว่าเดี๋ยวผมเขียนอีกรอบก่อนนะครับ มันจะได้เอามาอยู่ด้วยกันนะ สอง สองร้อยสี่สิบ เนี่ยคือสองกำลังสี่ คูณสาม คูณห้านะครับ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ เนี่ยคือ สองกำลังสามคูณ สามกำลังสอง คูณห้า โอเค ต่อไปนะครับ หรมตามสูตรคืออะไรนะที่ผมบอกไปก็คือจำนวนเฉพาะยกกำลังค่าน้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะ หรมของ สองร้อยสี่สิบ กับ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะเป็น สองคูณสามคูณห้านี่แหละ แต่เอายกกำลังค่าน้อยนะ อย่างเช่น สี่ กับ สาม ค่าน้อยก็คือสามนะครับ หรมก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็นี่ยกกำลังหนึ่งนี่ยกกำลังสองนะครับ ค่าน้อยก็คือหนึ่งตรงนี้นะครับ ไม่ ไม่ต้องเขียนหนึ่งสิ ลืมไป อธิบายไปพูดไปเลยเขียนหนึ่งเฉยเลยนะ ก็คือเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะ ถ้าไม่เขียนก็คือหนึ่งเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ยกกำลังหนึ่งยกกำลังหนึ่งค่าน้อยก็ก็คือหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็เป็นแบบนี้ อาจจะค้างไว้แค่นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะนั่งคูณก็ได้เนาะ ก็ไม่ได้ยากอะไร นี่แปดนะ แปด ห้า สี่สิบ คูณสาม ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่า เสร็จแล้ว นี่หรมต่อไปครนนะครับ ครนก็ ที่ผมบอกไปก็ทำแบบเดียวกับหรมแหละ คือพวกจำนวนเฉพาะยกกำลัง แต่ว่า เวลายกกำลังเราเอาค่ามากนะครับ ดังนั้นอย่างเช่นมีสี่กับสามเนี่ย ค่ามากก็คือสี่นะ ก็เอาสี่ใส่มา แล้วก็มี มีหนึ่งกับสองเนี่ย ค่ามากก็คือสองนะครับ แล้วก็ อันนี้มียกกำลังหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ก็ค่ามากก็คือยกกำลังหนึ่งธรรมดา แปดสิบนะครับ อันนี้เก้า เก้าคูณแปดสิบ เก้า แปด เจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะก็จะเห็นว่านี่เราใช้การแยกตัวประกอบมันก็จะเร็วขึ้นนะ ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราจะไปคำนวณหรมกับครนโดยใช้นิยามเนี่ย น่าจะเห็นนะว่า <laughs> ตัวเลขมันจะเยอะแล้วก็ไล่กว่าจะเจอเนี่ยนะครับ มันมันยาวเนาะ ดังนั้นอ่าก็ จบข้อหนึ่งอย่างรวดเร็วด้วยการใช้การแยกตัวประกอบนะครับ ส่วนข้อสองนะตัวเลขเริ่มเยอะขึ้นมา เราอาจจะไล่แบบนี้มันอาจจะยาวเนาะ เราก็อาจจะต้องมีวิธีในการแยกตัวประกอบตัวเลขที่มันเยอะขึ้นมาสักนิดนึง ซึ่งเราก็เรียนตั้งแต่สมัยม.ต้นละ เดี๋ยวผมทบทวนให้ฟังนะอ่าก่อนอื่นก็คือผมจะแยกตัวประกอบสองตัวนี้ตัวแรกก่อนนะกัน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดนะครับ อ่ะก็คือวิธีแยกประกอบสมัยม.ต้นก็คือทำอย่างเงี้ยนะ นั่งไล่หารไปนะครับ เช่นอันนี้เอาสองหารก่อนก็ได้นะ ถ้าเห็นอ่ะสองหารก็เห็นอยู่แล้วว่าหารลงตัวเนาะ หรือใครเห็นมากกว่าก็จะจะเอาสี่เอาแปดก็ได้นะ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใช้เฉพาะจำนวนเฉพาะนะครับ ใช้อะไรก็ได้ให้มันหารลงตัวก็พอ อย่างเช่นอ่ะผมอาจจะใช้สี่ไปเลยก็ได้นะ สี่ไปเลยนะ มันก็จะเป็นสี่ สี่ สิบหกเนาะ เศษสอง สี่ หก ยี่สิบสี่ แล้วสี่ สอง แปด อ่ะยังสองได้อีกนะ ก็สอง สอง เอ้ย สอง สอง สี่ ขอโทษครับ สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง นะ แล้วก็อ่าสองไม่ได้ละ เห็นละ ต่อไปเอาลองสามนะครับ สามได้ไหม ลองคิดในใจ สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่ะได้นะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ เศษสองนะครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เจ็ด แล้วสิบเอ็ด นะ ดังนั้นเนี่ยเราไล่ละว่า หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เนี่ย มันก็จะมี สี่คูณสองคูณสามคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเขียนช้าๆก่อนนะ สมมุติ สี่คูณสองคูณ สามคูณเจ็ด คูณสิบเอ็ด นะครับ เราค่อยรวมกันก็ได้นะ ว่ามันก็จะเป็น สองกำลังสามเนาะ ก็คือเอา เอาสองอันนี้รวมกันนะครับ นอกนั้นก็ลอกมา อ่า ต่อไป อ่า เก้าพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็ทำแบบเดิมได้นะครับ อันนี้ เอาสิบหารก่อนเลยเนาะ สบายเลยนะ เก้าร้อยสามสิบแปด แล้วเราค่อยลองพวกสองพวกสี่ก็ได้นะ อย่างเช่นนี้ผม อ่า เอาสมมุติเอาสองไปก่อนนะ สอง สี่ แปด นะครับ เศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด จากนั้นก็เราก็ต้องลองพวก สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม อะไรเงี้ยนะ พวกจำนวนเฉพาะที่มันเยอะขึ้นมา อ่า ถ้าลองสามเนี่ยมันไม่ work นะ สมมติผมเขียนสามก่อนแล้วกันนะ สมมติผมลองสามเนี่ยนะครับ จะเห็นแล้วว่าไม่ work หรือถ้าใครจำทฤษฎีจำนวนได้ที่ที่ที่ผมอาจจะยังไม่ได้สอนเนี่ยนะครับ ก็คือเอาพวก digit บวกกันเนี่ย สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าเนี่ย ซึ่งสามหารไม่ลงตัวดังนั้นใช้สามไม่ได้เนี่ยนะครับ ห้า ห้าก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าดังนั้นหารไม่ลงตัวนะครับ อ่าต่อไปนะครับเราก็ลองเจ็ดแล้วกันนะอ่ะลองเจ็ดมั่งเจ็ดลองเลย เจ็ด หก สี่สิบสองนะครับเศษสี่ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอ่ะได้นะอ่ะหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดได้ไหม หกสิบเจ็ดผมก็ยังไม่ได้สอนนะวิธีตรวจว่าเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับแต่เราเราคิดคิดลองดูก็ได้นะก็คือหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับสองมันไม่ได้สามมันก็ไม่ได้นะนั่งลองตรงนะแล้วก็ห้าไม่ได้ แล้วก็เจ็ด เจ็ดได้ไหม เจ็ด เก้า หกสิบสามเศษสี่เจ็ดก็ไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะเห็นว่าพอเราใช้สิบเอ็ดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ เราจะหยุดเมื่อไหร่อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าพอสิบเอ็ดไม่ได้นะแล้วสิบเอ็ดยกกำลังสองมันเกินหกสิบเจ็ดเนี่ยแสดงว่าไม่ไม่ต้องทำต่อละจะได้ว่าหกสิบเจ็ดคือจำนวนเฉพาะนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยสอนละเอียดทีหลังนะอีกรอบนะครับพอมาถึงทางที่แบบไล่ไปสักพักแล้วมันไม่ได้สักทีเนี่ย คือไล่ตั้งแต่จำนวนเฉพาะตั้งแต่สองเนี่ยนะครับ สอง สาม ห้า เจ็ดเนี่ยมันไม่ได้แล้วพอมาถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ยังไม่ได้เนี่ยแล้วสิบเอ็ดยกกำลังสองมันเกินตัวนี้แล้วนะครับอ่าอย่างอย่างเงี้ยก็คือสรุปได้ละว่าหกสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนะครับอ่า หวังว่าจดทันนะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเอาเอาเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนตอนนี้เชื่อผมนะว่าผมไล่เสร็จแล้วเนี่ยมาจนถึงสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดยกกำลังสองมันมันเกินละก็เลยได้ว่าตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวทฤษฎีจะจะสอนทีหลังนะครับตอนนี้เอาคำนวณก่อน อ่าเก้าสามแปดศูนย์นะครับก็ออกมาเป็นมีอะไรมั่งนะมันก็จะมี สิบ สอง เจ็ด หกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็รวมกันนะ ก็มีสองคูณห้าก็สองสองคูณห้า คูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับ อ่ะพอผมอัดเสร็จแล้วผมเพิ่งมาเห็นนะครับเพราะผม เขียนตัวเลขผิดไปตัวหนึ่งนะครับก็คือ ตรงเนี้ยนะครับที่จริงผมต้องลอกหกสิบเจ็ดลงมาใส่ตรงนี้นะครับดังนั้นตัวนี้เขียนผิดนะครับต้องเป็นหกสิบเจ็ดนะครับขออภัยด้วยนะครับก็ดังนั้นขอผมแก้ก่อนนะครับ คราวนี้ตอนนี้ลอกหกสิบเจ็ดลงมาละก็หาหรมได้แล้วนะครับ หรมก็ดูเฉพาะตัวซ้ำนะครับอ่าแล้วก็เอาตัวน้อยมานะครับก็เป็นสองกำลังสอง แล้วก็สามไม่ซ้ำนะครับแล้วก็เจ็ดซ้ำตรงนี้นะครับก็คูณเจ็ด แล้วก็หมดแล้วนะครับก็ตอบยี่สิบแปด ต่อมานะครับถ้าหาครน ก็เอามาหมดนะครับถ้าซ้ำก็เอาตัวเยอะมานะครับสองกำลังสาม ต่อมานะครับสาม ไม่ซ้ำห้าก็ไม่ซ้ำก็สามคูณห้ามาเลยนะครับ แล้วก็เจ็ดซ้ำกันนะครับก็เอาเจ็ดมา แล้วก็สิบเอ็ดกับหกสิบเจ็ดไม่ซ้ำก็เอามาให้หมดก็ครบแล้วนะครับครน ก็ ตรงนี้ จะ ใช้เครื่องคิดเลขคูณก็ได้นะครับหรือติดค้างไว้แค่นี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค้างไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็ลองกดเครื่องคิดเลขมาก็ได้นะครับดังนั้นก็จบข้อสองแค่นี้นะครับ
ต่อไปก็มาดูตัวอย่างที่สามกันนะครับ
สมมุติผมแยกตัวประกอบให้เลยเนี่ย ดังนั้นผมไม่ต้องเพิ่มหน้าแล้วเนาะ ก็คือ บางทีผมอาจจะแยกตัวประกอบให้เลยเนี่ย แล้วก็ให้นักเรียนฝึกใช้ทฤษฎีก็ได้เนาะ ดังนั้นข้อสามผมตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ หรมคืออะไร แล้วก็มันมีสอง สาม ห้า สิบเอ็ดนะ เขียนไปก่อนแล้วกันนะ สอง สาม ห้า สิบเอ็ด เดี๋ยวค่อยเลือกตัวนะ แล้วก็สอง สาม เจ็ด อ่ะ มีเจ็ดกับสิบสามโผล่มานะ ใส่เพิ่มไปก่อนนะ แล้วก็มาดูเลขชี้กำลังกันนะ อย่าลืม อันนี้กำลังสองกำลังหนึ่งนะ ก็เลือกตัวน้อยนะ สองกำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้กำลังสามนะ กำลังสองนะ เลือกตัวน้อยคือกำลังสอง ต่อไปกำลังห้ากำลังหนึ่ง อันนี้ไม่มี ดังนั้นน้อยก็คือกำลังศูนย์นะครับ ต่อไปสิบเอ็ดนะครับ นี่กำลังห้ากำลังสาม เลือกตัวน้อยคือสามนะครับ ไม่หวังว่าทำไม่ได้คิดเลขผิดตรงไหนนะ ไม่ได้เล็งผิดนะ เจ็ดมั่ง อ่ะ เจ็ดตรงนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นเป็นกำลังศูนย์นะครับ แล้วก็สิบสามก็เช่นกันนะครับ สิบสามไม่มีในนี้ ดังนั้นกำลังศูนย์ ไม่ต้องคิดเลขละ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงตัวโจทย์ผมก็ไม่ได้คิดเลขอยู่เนี่ย ผมแยกตัวประกอบไปละ ดังนั้นผมก็แยกไว้ค้างอย่างเงี้ยนะครับ คอรนอบ้างนะครับ อ่ะ สองยกกำลังเยอะ สองยกกำลังเยอะก็จะเป็น สองกำลังสอง สามยกกำลังเยอะก็เป็น สามกำลังสาม ห้ายกกำลังเยอะ ห้ากำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดยกกำลังเยอะ สิบเอ็ดกำลังห้า เจ็ดกำลังเยอะ สิบสามกำลังเยอะอย่างนี้นะ จะเขียนเรียงก็ได้นะครับ หรือไม่เรียงก็ได้นะ แต่ว่าเขียนเรียงไว้กันนะเนาะ เพราะอันเดิมมันเรียง สองกำลังสองคูณสามกำลังสามนะครับ แล้วก็คูณห้าคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดกำลังห้าคูณสิบสามอ่ะ โอเค ก็จบข้อสามอย่างง่ายดายนะ ในกรณีที่แยกตัวประกอบให้แล้วก็เราก็ไม่ต้องแยกเองนะ ใช้ทฤษฎีบทได้เลยนะครับ สมมติผมตั้งตัวเลขเยอะเงี้ย ทำไงเนี่ย A ตั้งเป็น สองแสน กว่า B ก็ อู้ B เท่าไหร่เนี่ยนะ ผมก็เขียนตัวเลขไม่ทันมอง เจ็ดล้านกว่าเนี่ย เวลาตัวเลขเยอะอย่างนี้นะ อืม อ่ะ มีวิธีอะไรบ้างเวลาตัวเลขเยอะนะ อย่างแรกผมก็เขียนขำๆไปงั้นนะ ขยันนั่งทำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะ มัน มัน มันก็นานเกินไปนะ อืม ไม่เอา เราไม่ทำทางนี้นะ <laughs> เรา เราเสียเวลาเกินไปนะ มานั่งทำไปเรื่อยๆ อ่า เวลาตัวเลขเยอะ อ่า อย่างแรกก็คือเราอาจจะใช้เครื่องคิดเลขหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์เอาก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ Euclidean Algorithm ซึ่งเดี๋ยวจะใส่ในคลิปถัดไป ในคลิปนี้เราพูดถึงการแยกตัวประกอบอย่างเดียวเนี่ย ดังนั้นที่ ที่ผมบอกว่า ขยันนั่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยหมายถึงว่ามานั่งแยกตัวประกอบตัวเลขเยอะอย่างนี้นี่คือนั่งทำไปเรื่อยๆนะ อีกนานกว่าจะเสร็จนะครับ คราวนี้เราอาจจะ ใช้เครื่องคิดเลขหรือว่าคอมพิวเตอร์ในการช่วยแยกตัวประกอบได้นะ ดังนั้นในที่นี้ก็คือเดี๋ยวผมจะสอนการใช้ เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์สักหน่อยนะ ตรงมุม ด้านด้านขวาสุดแล้วก็ลงมาบรรทัดหนึ่งนะ Wolfram Alpha นะครับ ผมใช้นี้อยู่ นะ ใครที่มี iPad เงี้ยก็มันดาวน์โหลดแอปได้นะครับ มันไม่ได้แพงอะไรมากนะ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Wolfram Alpha นะครับ แต่ว่าแค่โฆษณาไว้เฉยเพราะผมจำได้ว่า ห้าหก ปีที่แล้วผมซื้อไว้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะห้าดอลลาร์นะครับ มันก็ใช้ได้ยาวเลยนะไม่ดังนั้นลงทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ใช้ได้ยาวเลย ก็ผมว่าคิดว่าคุ้มนะ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องตกใจถ้าเกิดไม่อยากซื้อเนี่ยนะครับ ก็ยังไงไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ ผมไม่ได้ให้ตัวเลขเยอะ อันนี้ผมแค่สอนเผื่อไว้ว่า เอ่อ เผื่อใครสงสัยว่าอ้าวถ้าตัวเลขมันเยอะๆทำไงดีนะ ก็คือถ้าตัวเลขเยอะให้เครื่อง เอ่อ เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ หรือแอปพลิเคชัน Wolfram Alpha หรือโปรแกรมอื่นๆ พวก Maple MATLAB Mathematica เนี่ยมีเยอะแยะให้ใช้นะ ในการแยกตัวประกอบได้นะครับ สำหรับ ของเราในในในภาคก็อาจจะได้เรียนการใช้ พวก MATLAB นะครับ แต่ว่าที่จริงมันก็มีโปรแกรมอื่นๆอีกเยอะแยะ พวก Maple Mathematica หรือว่า SageMath หรือว่าใช้ Python เนี่ยมันมันได้หลายวิธีมากนะครับในการใช้คอมพิวเตอร์สำหรับในที่นี้ผมใช้ Wolfram Alpha นะใช้ง่ายดีใช้ในแอปใน iPad ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทเนี่ยประมาณนะ โอเค ก็วิธีแยกตัวประกอบนะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า factor แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยครับ อย่างเช่นผมต้องการแยกตัวประกอบ อ่า สองสี่หนึ่งแปดหกแปด ตะเกียนะครับ สองสี่หนึ่งแปดหกแปด นะครับ แล้วเนี่ยมันก็โชว์มาให้เห็นละว่ามันคือ สองกำลังสองคูณสิบเอ็ดคูณยี่สิบสามคูณสองสามเก้าเนี่ยนะครับ ผมก็จดไว้เนาะ อ่ะ อันนี้สักครู่นะครับ อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อ่ะ ผมก็อีกตัวหนึ่งที่ที่ที่ผมจะแยกตัวประกอบก็คือ อ่า เจ็ดล้านกว่านั่นนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์สามสี่สี่ นะครับ อ่า นี่มันก็แยกตัวประกอบให้เราเลยนะครับ ออกมาเป็น เดี๋ยวผมต้องจดด้วยนะ สองกำลังสามนะครับ แล้วก็คูณสิบสามนะครับ คูณยี่สิบสาม คูณสามพันสามร้อยเจ็ด เนี่ยนะครับ อ่ะ พอ พอเนี่ยได้คำตอบเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ เราก็ เอาไปใส่ เอาไปใช้ต่อนะครับ นะสรุปว่าแยกตัวประกอบในเครื่องคิดเลขแล้วนะ อ่า เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องไปแยกเองนะครับ ตัวเลขมันเยอะ อ่า A เนี่ยนะครับ แยกตัวประกอบออกมาเป็น สองกำลังสอง คูณ สิบเอ็ด คูณยี่สิบสาม คูณสองร้อยสามสิบเก้า นะครับ อ่า โปรแกรมมันจะ มันจะแยกให้เป็นผลคูณของจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะครับ สิบสาม ยี่สิบสาม แล้วก็ สามสามศูนย์เจ็ด งั้นหรมก็เหมือนเดิมนะ สองยกกำลังค่าน้อยคือ สองกำลังสองนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่ะ สิบเอ็ด ตรงนี้มี ตรงนี้ไม่มีก็ไม่เอานะ สิบสาม อ่า ไม่มีเนาะ ยี่สิบสาม ซ้ำเนี่ยนะ ก็เอา ยี่สิบสาม มานะครับ เสร็จละนะครับ อันนี้คิดเลขง่ายเนาะ มันออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง เก้าสิบสอง นะครับ อ่า เรียบร้อย ครนล่ะ ครนเยอะหน่อยคงไม่ต้องนั่งคูณก็ได้นะ หรือถ้านั่งคูณก็เหมือนเดิมใช้เครื่องคิดเลขนะครับ มันก็เป็นสองกำลังสามนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด นะ สิบสาม ยี่สิบสาม สอง สาม เก้า สาม สาม ศูนย์ เจ็ด นะ เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องคูณนะ ตัวเลขเยอะมากนะ ใช้เครื่องคิดเลขเอาก็ได้ อ่ะ ก็จะจบ เวลาตัวเลขเยอะก็ตอบข้อสงสัยไว้ก่อนเฉยๆนะครับ ว่าถ้าตัวเลขเยอะไม่ต้องไปนั่งแยกตัวประกอบเองนะครับ ใช้เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์เอา แล้วก็ สำหรับนักเรียนบางคนก็น่าจะได้เรียนการใช้ MATLAB หรือ Maple หรือ Mathematica ในในเทอมนี้หรือว่า เทอมหน้านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ได้เรียนแน่ๆแหละนะ ในการใช้เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณนะครับ ส่วนในคลิปถัดไปก็คือตัวเลขเยอะเนี่ย สมมตินะ ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลข ไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะ สมมุติจะคำนวณมือเนี่ย ที่จริงก็ยังทำได้นะ แม้ว่าตัวเลขจะเป็นล้านก็ตามเนี่ย ถ้าเราใช้ Euclidean Algorithm นะครับ ดังนั้นวิธีที่ที่เร็วมากที่สุดก็คือ เอาเอา Euclidean Algorithm เนี่ยสอนเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ย แล้ว แล้วแล้วมันก็จะคิดเร็วมากนะ ที่จริงการแยกตัวประกอบเนี่ยนะครับ ถ้าตัวเลขเยอะมากจริงเนี่ย แม้แต่เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ไหว แต่เราก็ยังสามารถใช้เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์ในการหาหรมได้ เพราะว่าเรารู้ Euclidean Algorithm แล้วเราก็เอา เอา Euclidean Algorithm เนี่ยนะครับ ไปใส่ในคอมไว้เนี่ย มันก็จะคำนวณหรมให้เราได้ แม้ว่าตัวเลขมันจะเยอะมากจนกระทั่งแยกตัวประกอบยังไม่ได้เลยเนี่ย เวลาตัวเลขเยอะนี่แยกตัวประกอบยากมากนะครับแต่ว่าหาหรมได้อยู่ เพราะว่าเรามี Euclidean Algorithm นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสอนในคลิปถัดไป คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ